นี้เป็นคราบสติกเกอร์นะคะ ติดมา แปด ปีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาลบคราบกาวกันค่ะ อ่า อันนี้ใช้สเปรย์ลบคราบกาวนะคะ
ทิ้งไว้สักพัก
อ่า ทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง
แป๊บเดียว จะยี่สิบวิ
อ่า แล้วก็ลองลบ
กลับ
โอ้ ลบง่ายเลยนะคะ หายกริบนะคะ คราบกาว แปด ปีนะคะ หายหมดเลย <laughs> โอ้ เยี่ยมเลยนะคะ
สวยนะ
ใช้แรงเยอะไหม
กลางๆ ใช้นิ้วเดียวอะ
กลางๆ อืม
ถ้าแรงเยอะก็ต้องทั้งมือ ผู้หญิง
นะคะ ทีนี้พอลบเสร็จนะคะ มันจะเหลือเศษกาวแบบนี้นะคะ ก็ใช้เป็นน้ำผสมซันไลต์นะคะ หรือเป็นน้ำมันสนก็ได้นะคะ เพื่อลูบออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันสนนะคะ น้ำผสมน้ำยาล้างจานก็ได้นะคะ ไล่เป็นไล่เศษกาวเฉยๆนะคะ เรียบเลย